รัฐธรรมนูญถึงแม้แต่เป็นรัฐธรรมนูญที่เราไม่เต็มใจ ขอบคุณจริงๆน้ำใจ ที่ เราหัวใจตรงกันแล้วเราก็พร้อมที่จะควักหัวใจอันเน่าๆของโจรออกมา เอาละก่อนที่เราจะพูดจะคุยกันนะครับ ให้พี่เล็กนะซึ่งเป็นประธาน สื่อวิทยุกลุ่มกวป.ได้แถลงอ่านแถลงการให้พี่น้องฟังว่าแถลงการในช่วงนี้เราจะยกระดับขึ้นไปอย่างไรบ้างเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับ ท่านเจ้าของประเทศทุกท่านครับ นมัสการนะครับท่านเจ้าอาวาสของประเทศไทยครับ แล้วก็พี่น้องนะครับที่รับฟังนะครับการลิงก์สัญญาณของกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยทั่วประเทศครับ และพี่น้องนะครับที่รับฟังกันอยู่ในต่างประเทศครับ แล้วก็หน้าจอทีวีนะครับที่กำลังมีการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ปรบมือครับด้วยครับ แถลงการกวป.ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญ ส่งเจ้าหน้าที่เข้าแจ้งความตำรวจกองปราบปราม จับกุมตัว ผู้ดำเนินรายการวิทยุชุมชนกลุ่มกวป.ดูหมิ่นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พร้อมกับแผ่นซีดีบันทึกภาพและเสียงคำปราศัยในการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงที่บริเวณหน้าศาลรัฐธรรมนูญ มอบให้พนักงานสอบสวนไว้เป็นหลักฐาน ประกอบการพิจารณาดำเนินคดี ให้ดำเนินคดีต่อนายพงษ์พิสิทธิ์คงเสนาหรือเล็กบ้านดอน นายธนชัย ศรีหินหรือผู้ดำเนินรายการหนุ่มวีคลอง11นายมงคลหนองบัวลำพู และนายสอนรักมาลัยทอง ในความผิดฐานร่วมกันดูหมิ่นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 136 และมาตรา 198 นั้น คณะกรรมการกวป.เราขอประกาศจากนี้ไป เราขอประกาศว่า เราจะไม่ยอมใช้อำนาจใดที่ได้มาโดยไม่สุจริต ใช้อำนาจนั้นโดยไม่สุจริตเพื่อข่มขู่ให้เกิด หวาดความกลัวขึ้นในหมู่ประชาชนซึ่งได้ใช้สิทธิเสรีภาพโดยชอบตามรัฐธรรมนูญเราจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน
เอา
ครับพี่น้องครับก็เพิ่มเติมประเด็นอย่างนี้นะครับ ก็ต้องเรียนครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะรับฟังทางสื่อวิทยุอินเทอร์เน็ตหรือสถานีโทรทัศน์ต่างๆ ถ้าท่านเห็นการนำเสนอของกลุ่มกวป.เราถูกต้องชอบธรรม ขอเรียนเชิญทุกท่านครับถ่ายสำเนาบัตรประชาชนถ่ายสำเนาทะเบียนบ้านเราจะใช้อำนาจประชาชนให้สภาปกป้องอำนาจนิติบัญญัติ ด้วยการใช้เสียงข้างมากในสภาล้มตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ คุณมาไม่ถูกต้อง ที่มาไม่ถูกต้องไม่ได้รับฉันทามติจากประชาชนเพราะฉะนั้นลาออกไปซะ สงสัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ ที่มายืนกันอยู่นี่ทั้งหมดนะครับยินดีรับข้อกล่าวหาร่วมกันไหมครับ ยินดีนะฮะ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปสนใจกับการแจ้งความไร้สาระของตุลาการปลอมเพราะมาโดยไม่สุจริต พ่อแม่พี่น้องมาร่วมกันล่ารายชื่อให้ได้ 20,000 รายชื่อหรือว่าเกินกว่านั้นเพื่อขับไล่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกไป